ความตายนั้นเราก็ต่างรู้อยู่กับใจว่าอย่างไรเสียเราก็ต้องตายแน่ แต่ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าจะตายในวันใดเวลาใดเท่านั้น ดังนั้นพระพุทธองค์จึงได้ตรัสย้ำเตือนเราท่านทั้งหลายว่า อัจเชวะกิจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว ท่านทั้งหลายควรรีบเร่งทำคุณงามความดีเสียตั้งแต่บัดนี้ เพราะใครจะรู้เราว่าความตายอาจจะมาถึงตัวเราในวันพรุ่งนี้ก็ได้ ด้วยเหตุนี้ เราจึงควรรีบเร่งแสวงหาบุญไว้เพื่อเป็นที่พึ่งก่อนที่จะจากโลกนี้ไป สิ่งใดๆในโลกไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งได้ดีเท่าบุญ เพราะว่าบุญนั้นท่านหมายถึงความสุขใจ ความอิ่มใจที่เกิดจากการได้ทำความดี สิ่งอื่นๆนั้นอาจจะให้ความสุขใจแก่เราได้ก็ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ส่วนบุญสามารถที่จะให้ความสุขใจแก่ผู้ทำได้ทุกครั้งเมื่อระลึกถึง ฉะนั้นบุญจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและควรแสวงหามาไว้เป็นสมบัติประจำตัว เพราะผู้ที่มีบุญเต็มเปี่ยมอยู่ในจิตใจ ถ้าตายจากโลกนี้ไป ก็ย่อมจะไปถือกำเนิดในภพภูมิที่ดี มีความสุขความสบาย สมดังในพระบาลีที่ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายในโลกหน้า ดังนั้นในเมื่อเราเกิดศรัทธาเชื่อมั่นว่า บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งในโลกหน้าได้จริง ก็ควรที่จะได้ทราบวิธีทางสร้างบุญสืบต่อไป แนวทางสร้างบุญ บุญหมายถึงความสุขที่เกิดจากการได้ทำความดี มีอยู่สามข้อกล่าวคือ บุญขั้นต้นได้แก่ทาน หมายถึงการให้เพื่อสงเคราะห์และอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน บุญขั้นนี้มีความจำเป็นสำหรับคนทุกสังคมที่ใช้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวน้ำใจซึ่งกันและกัน อีกทั้งยังเป็นทางทำให้คนในสังคมอยู่กันด้วยความรักและสมัครสมานสามัคคีมีไมตรีต่อกัน การให้ทานนั้นมีหลายอย่าง อย่างแรกได้แก่การให้ข้าวของเงินทองเป็นทาน หรือที่เรียกกันว่าอามิสทาน การให้แบบนี้ถ้าจะให้เกิดบุญมาก จะต้องประกอบด้วยหลักดังนี้ คือหนึ่ง ของที่ให้เป็นของที่ได้มาในทางสุจริตและชอบธรรม สอง เจตนาของผู้ให้ต้องบริสุทธิ์ทั้งสามขณะ คือก่อนให้ ขณะให้ และหลังจากให้ไปแล้ว สาม ผู้รับเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์และมีคุณธรรมสูง การให้ทานด้วยสิ่งของนั้นจะส่งผลให้ผู้บำเพ็ญสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ไม่รู้จักอับจน คนที่ต้องเกิดมายากจนข้นแค้นก็เพราะบำเพ็ญทานมาน้อย การให้ทานด้วยอามิสนอกจากจะส่งผลให้รวยแล้ว ยังให้ผลแตกต่างกันออกไปตามลักษณะของการให้อีกด้วย อาทิเช่น ถ้าให้ทานด้วยศรัทธา กล่าวคือให้ด้วยความเชื่อว่ากรรมที่ทำลงไปทุกอย่างจะต้องสะท้อนย้อนให้ผลแก่ผู้ทำแน่ การให้ด้วยศรัทธาอย่างนี้ท่านกล่าวว่านอกจากจะส่งผลให้ร่ำรวยแล้ว ยังส่งผลให้มีรูปร่างสวยอีกด้วย ถ้าให้ทานด้วยความเคารพก็จะส่งผลให้มีบุตรบริวารเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย นอกจากอามิสทานที่กล่าวมานี้ ก็ยังมีทานขั้นสูงกว่านี้อีกได้แก่ธรรมทานคือการให้ธรรมะเป็นทาน ซึ่งพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญไว้ว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง เพราะว่าการให้อย่างอื่นให้ประโยชน์อย่างมากก็เพียงโลกนี้ แต่การให้คำสอนในทางพระศาสนาเป็นทานย่อมให้ผลยิ่งยิ่งไปกว่านั้นกล่าวคือสามารถทำคนที่มีความเห็นผิดให้กลับมาเป็นความเห็นถูกได้ ทำคนชั่วให้กลับมาเป็นคนดีได้ และการที่คนจะพ้นทุกข์และถึงความสุขอันถาวรได้ก็ด้วยการให้ธรรมะเป็นทานนี้เอง ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงสรรเสริญว่าการให้ธรรมะเป็นทานเป็นทานที่ยอดเยี่ยมกว่าทานทั้งปวง ผู้ให้ธรรมะเป็นทานจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้สิ่งประเสริฐ ผู้ที่ให้สิ่งอันประเสริฐก็ย่อมเข้าถึงฐานะอันประเสริฐ ฉะนั้นเวลาใดถ้าเราสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ก็พึงหาโอกาสบำเพ็ญอามิสทานไว้บ้าง แต่ถ้าคราวใดเกิดขัดสนจนทรัพย์ขึ้นมาก็พึงให้ธรรมะเป็นทานในการเช่นนั้นเถิด บุญชั้นกลาง ได้แก่การรักษาศีลหมายถึงการสำรวมระวังรักษากายวาจาให้เป็นปกติ ไม่ทำไม่พูดในสิ่งอันอาจจะเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนผู้อื่น พระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติศีลขึ้นไว้ก็เพื่อเป็นเครื่องกันความประพฤติไม่ให้คนเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ที่คนเราวุ่นวายเดือดร้อนกันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะคนเราไม่มีศีล เรื่องของศีลถ้าเราจะว่ากันตามความเป็นจริงแล้วเป็นของรักษาไม่ยากเลยโดยเฉพาะศีลห้า ถ้าเรารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราและรู้จักยกเว้นในสิ่งอันจะเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนและคนอื่นเพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีศีลขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องฝืนใจรักษาศีลแต่อย่างใด บุญที่เกิดจากการรักษาศีลนี้จะส่งผลให้แก่ผู้บำเพ็ญมีอายุยืนร่างกายสมประกอบไม่พิกลพิการเพราะเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และก็จะทำให้เป็นผู้ที่ มีทรัพย์สมบัติที่ยั่งยืนคือทรัพย์สมบัติอันใดที่ไม่ได้ก็จะได้ที่ได้แล้วก็จะยั่งยืนด้วยอานิสงส์แห่งศีลข้อที่สองคือการเว้นจากการลักขโมย จะทำให้มีคู่ครองก็ไม่นอกใจเพราะเว้นจากการเป็นชู้กับคู่ครองของคนอื่น พูดจาอันใดก็เป็นที่เชื่อถือแก่คนทั้งปวงเพราะเว้นจากการพูดโกหก มีปัญญาดีไม่เสียจริตเพราะเว้นจากการเสพของมึนเมา ฉะนั้นผู้ที่ต้องการจะได้อานิสงส์เหล่านี้ก็พึงชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์โดยทั่วหน้ากันเถิด บุญชั้นสูง ได้แก่ภาวนา หมายถึงการเจริญอบรมจิตใจของตนเองด้วยสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนานั้นหมายถึงการทำจิตให้สงบ จิตจะสงบได้ก็จะต้องมีอารมณ์สำหรับนึกให้จิตสงบ อารมณ์ที่นำมานึกนั้นท่านเรียกว่าสมถกรรมฐาน คืออารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งการงานทางใจที่ทำใจให้สงบ อารมณ์ของสมถะนั้นมีหลายอย่าง แต่ละอย่างเมื่อระลึกขึ้นมาแล้ว สามารถทำใจให้สงบระงับได้ทั้งสิ้น อาทิเช่น การระลึกถึงทานที่ตนได้บริจาคแล้ว ซึ่งเรียกกันว่าจาคานุสติ การระลึกถึงศีลอันบริสุทธิ์ของตน ซึ่งเรียกว่าศีลานุสติ การระลึกถึงความตาย ซึ่งเรียกว่ามรณสติ การระลึกถึงลมหายใจเข้าออก ซึ่งเรียกว่าอานาปานสติ ในบรรดากรรมฐานที่ได้ยกมาแสดงแต่เพียงบางอย่างนี้ อานาปานสติกล่าวคือการมีสติระลึกนึกถึงลมหายใจเข้าออก เป็นกรรมฐานที่ประณีตและเหมาะสมกับคนทุกประเภท เพราะคนเรามีลมหายใจประจำตัวมาตั้งแต่เกิด และจะต้องหายใจไปจนกว่าจะตาย และไม่ว่าจะอยู่ในกิริยาท่าทางใดๆ ลมหายใจก็จะมีอยู่ทั้งสิ้น ฉะนั้นผู้ที่ไม่ประมาทย่อมใช้สติตามกำหนดลมหายใจเข้า ลมหายใจออกอยู่ทุกขณะ ไม่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยฟุ้งซ่านไปกับสิ่งภายนอก เมื่อได้กำหนดลมหายใจอยู่โดยสม่ำเสมอ ก็จะทำให้จิตตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียว และเริ่มแปรสภาพจากจิตที่เคยฟุ้งซ่าน มาเป็นจิตที่สงบเยือกเย็น เป็นจิตที่มีความละเอียดและสุขุมประณีตขึ้นไปโดยลำดับ